กล้วยใบเหลืองตายพรายเกิดจากอะไรแล้วแก้ยังไง โรคตายพรายนะคะ จะมีสาเหตุมาจากเจ้าเชื้อรา ชื่อว่าเชื้อราฟิวซาเรียม เป็นโรคที่ร้ายแรงที่สุดของกล้วยเลย เพราะว่าทำให้ต้นเหี่ยวเฉาแล้วก็ตายทั้งสวนเลยค่ะ อาการที่สังเกตได้ ใบล่างเริ่มเหลืองทีละใบ แล้วแห้งหักลง ก้านใบนะคะ ก็จะฉีกง่ายหักพับ ถ้าตัดลำต้นดูนะคะ ก็จะเห็นเนื้อเยื่อในลำต้น ช้ำเป็นสีน้ำตาลดำ เขาจะไม่เจริญเติบโต ออกปีไม่ได้หรือว่ามีปีเล็ก พอถ้าอาการหนักนะคะ ต้นจะตายทั้งต้น ก็จะเรียกว่าตายพรายค่ะ สาเหตุของโรคเลยนะคะ ก็คือมาจากเชื้อราที่ชื่อว่าเชื้อราฟิวซาเรียม จะอยู่ในดินค่ะ แพร่กระจายผ่านน้ำเครื่องมือ แล้วก็การเดินในแปลง เขาจะเข้ามาทางราก และลำเลียงไปทำลายระบบน้ำเลี้ยงในต้น วิธีป้องกันและรักษา ถ้าติดแล้วนะคะ ให้ถอนและเผาทิ้งทันที อย่านำไปหมักปุ๋ยหรือว่าทิ้งในสวน แล้วก็ห้ามปลูกกล้วยซ้ำที่เดิม เพราะว่าเชื้อเหล่านี้นะคะ จะอยู่ในดินได้นานหลายปี แล้วให้ป้องกันล่วงหน้าดังนี้ได้เลยค่ะ ใส่ปูนขาวรองหลุมเพื่อปรับค่า pH ดินก่อนปลูก จะลดอาการการอยู่รอดของเชื้อรา แล้วก็ให้ใช้ไตรโคเดอร์มาผสมปุ๋ยคอกหรือว่าราดดิน เพื่อยับยั้งเชื้อราค่ะ ต่อมาให้ระบายน้ำให้ดี อย่าให้ดินแฉะหรือว่าขัง ถ้าดินเชื้อมากเชื้อราฟิวซาเรียมนะคะ ก็คือจะโตดีค่ะ สรุปให้เลยค่ะ ถ้าปลูกกล้วยขายหรือว่าส่งออก แนะนำให้ป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆเลยค่ะ เพราะโรคนี้ไม่มีทางรักษาหายได้ ถ้าติดแล้วก็คือติดเลยค่ะ